안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกันสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ Most Popular Girl Group Songs บน Melon ประจำเดือนกรกฎาคมนั่นเอง เพลงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของ Girl Group นะครับบน Melon ของเดือนกรกฎาคมนี้ สิบ อันดับ สิบ เพลงมีใครจากวงไหนเพลงอะไรกันบ้าง เรามาดูกันดีกว่านะครับเริ่มที่อันดับแรกเลยอันดับที่ สิบ คือ Kiss of Life กับ Sticky นั่นเอง เปิดมาเพลงแรกก็ Summer สดใส twerk รัวๆกันแล้ว Kiss of Life ส่ง Sticky เข้ามาเป็นเพลงที่ได้รับความนิยมมากสุดของ Girl Group ประจำเดือนกรกฎาคมบน Melon อันดับต่อไปอันดับที่ เก้า คือเพลง FATE จาก G-Idle นะครับ เพลง B-side ในอัลบั้มที่ปังเกินต้านมากๆ สถิติกระแสแล้วก็ชาร์ตเนี่ยยิงยาวเลยเพลง FATE ของ G-Idle อยู่ในอันดับที่ เก้า ของการจัดอันดับในเดือนกรกฎาคมนี้ ต่อไปอันดับที่ แปด เป็นของ ILLIT กับ Magnetic นั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะปล่อยมานาน แต่ว่าความปังของ Magnetic ก็ยังคงติดเหนียวติดหนึบเหมือนเป็นแม่เหล็กเลยสมกับชื่อเพลงมากๆ ILLIT ก็พา Magnetic เข้ามาอยู่ในอันดับที่ แปด ของเดือนกรกฎาคมนี้ ต่อไปนะครับ อันดับที่ เจ็ด เป็นของ IVE กับ HEYA อีกหนึ่ง title หลักในการโปรโมทครั้งล่าสุดหรือว่า comeback ล่าสุดของสาวๆวง IVE HEYA อยู่ในอันดับที่ เจ็ด ที่ได้รับความนิยมมากๆ popular สุดๆ บนชาร์ต Melon ในเดือนกรกฎาคม อันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ หก เป็นของ aespa กับ Armageddon Armageddon จาก aespa อยู่ในอันดับที่ หก อีกหนึ่ง title หลักเช่นเดียวกันในการ comeback ครั้งล่าสุดอัลบั้มเต็มชุดแรกของ aespa Armageddon และเพลง Armageddon ที่ชื่อเดียวกันกับอัลบั้มนั้นก็อยู่ในอันดับที่ หก ต่อไปต่อไปนะครับก้าวเข้าสู่ top ห้า กันแล้ว อันดับแรกในอันดับที่ ห้า ของ top ห้า นั้นเป็นของ Bubble Gum จาก NewJeans เด็กน้อยพลังนมผงไม่แผ่วต่อให้เรื่องราวกระแสข่าวต่างๆจะถาโถมรุนแรงแค่ไหน แต่ความปังของ NewJeans นั้นก็ยังไม่มีอะไรมาทำลายลงไปได้นะครับ คว้าอันดับที่ ห้า ไปเลยกับ Bubble Gum จะมีเพลงไหนกันอีกรอติดตามกัน อันดับที่ สี่ เป็นของ QWER นะครับกับเพลง T B H วงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวงแบนด์ที่ปังมาก เพลงนี้ก็ฮิตสุดๆ เช่นเดียวกัน ไม่แปลกใจเลยนะครับ สถิติดีขนาดนี้คว้าอันดับที่ สี่ เพลง popular สุดๆ ของ Girl Group ไปครอง ต่อไปแล้วอันดับที่ สาม เข้าสู่ top สาม กันแล้วนะครับ NewJeans มาอีกหนึ่งเพลงกับ Supernatural มาหมดทุกเพลงเลยของ NewJeans อันนี้เป็นเพลงที่ สอง แล้ว และก็อยู่ในอันดับที่ สาม ด้วย ซึ่งแน่นอนนะครับว่ายังมีอีกหนึ่งเพลงคือ How Sweet ในอันดับที่ สอง NewJeans ขนมาทั้งหมดจาก Top สิบ นี้ สาม เพลงแล้วนะครับ Bubble Gum Supernatural แล้วก็ How Sweet สูงที่สุดอยู่ในอันดับที่ สอง ตอนนี้ NewJeans ครอง สาม แล้วก็ สอง ไปแล้วเรียบร้อย แต่ว่าอันดับที่ หนึ่ง จะเป็นของใคร ทุกคนคิดว่าเพลงไหนวงไหนลองคอมเมนต์กันมานะครับ เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยฮิต มากๆฮอตกันทั้งเมืองเรียกได้ว่าเป็นเมกะฮิตเมกะไวรัลสุดๆไปเลยคนก็อะโอเอกันตลอดเอ๊ะอะโอเอคือเพลงอะไรอันดับที่หนึ่งคือ aespa นั่นเองนะครับกับ Supernova คว้าอันดับที่หนึ่ง Most Popular Girl Group Song บน Melon ประจำเดือนกรกฎาคมไปครอง aespa Supernova คือเพลงที่ได้อันดับที่หนึ่งของกรกฎาคมต้องยอมใจยอมรับจริงๆนะครับสมศักดิ์ศรีมากๆเพราะว่าชาร์ตเนี่ยยังแรงติดหนึบไม่ยอมลงไปไหนล่าสุดนี้ทำ Real Time All Q ไปได้เพิ่มเติมอีกแล้วรับไปเลยนะครับอันดับที่หนึ่งมงลงที่ aespa และน้อง Supernova เพลงที่ป๊อปสุดๆฮิตสุดๆของเดือนกรกฎาคมบน Melon ได้แก่ Supernova นั่นเองและทั้งหมดนี้คือสิบอันดับที่เรานำมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันชอบเพลงไหนฟังเพลงไหนกันบ่อยบ้างๆคอมเมนต์มากันนะครับและกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับอันยอง